เมื่อจัดสถานที่นับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.ดำเนินการนับคะแนน โดยแบ่งกปน.ออกเป็น2ชุด เพื่อทำหน้าที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต และแบบบัญชีรายชื่อพร้อมกัน โดยกปน.แต่ละชุดมีหน้าที่กำหนดไว้ดังนี้ กปน.คนที่1มีหน้าที่หยิบบัตรเลือกตั้งจากหีบบัตร ส่งให้กปน.คนที่2ระหว่างนับคะแนน หากพบว่าบัตรเลือกตั้งในหีบบัตรมีบัตรผิดประเภทปะปนมา ให้มอบบัตรดังกล่าวให้ประธานกปน.เพื่อส่งให้กปน.ชุดที่ทำหน้าที่นับคะแนนที่ถูกต้องต่อไป และให้บันทึกรายงานเหตุการณ์ กปน.คนที่2มีหน้าที่วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านคะแนน กรณีบัตรดี ให้อ่านว่าดี และอ่านหมายเลขผู้สมัครที่ได้คะแนน หรือหมายเลขบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่ได้คะแนน กรณีบัตรไม่เลือกผู้ใด ให้อ่านว่าไม่เลือกผู้สมัครใด หรือกรณีบัตรไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ให้อ่านว่าไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด กรณีบัตรเสีย ให้อ่านว่าเสีย พร้อมระบุด้วยว่าเสียเพราะเหตุใด และให้กปน.ไม่น้อยกว่า2คน สลักหลังบัตรว่าเสีย พร้อมระบุเหตุผลว่าเป็นบัตรเสียเพราะเหตุใด ข้อพึงระวัง เมื่อกปน.ได้วินิจฉัยและอ่านบัตรเลือกตั้งแล้ว ให้ชูบัตรเลือกตั้ง เพื่อเปิดเผยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งได้เห็นอย่างชัดเจนด้วย เมื่ออ่านคะแนนแล้ว ส่งบัตรเลือกตั้งให้กปน.คนที่ 4 กปน.คนที่ 3 มีหน้าที่ขานทวนคะแนน และขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งเห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน ข้อพึงระวัง กรณีผิดหลงในการขีดคะแนน ให้แก้ไขโดยขีดคะแนนที่ถูกต้องไปในช่องถัดไป สำหรับช่องที่ขีดคะแนนผิดหลง ให้ทาทึบจนเต็มพื้นที่ช่อง กปน.คนที่ 4 มีหน้าที่เจาะบัตรเลือกตั้งที่ได้วินิจฉัย และอ่านคะแนนจากกปน.คนที่ 2 เจาะเฉพาะที่มุมใดมุมหนึ่งของบัตร โดยห้ามเจาะที่ตัวบัตรอย่างเด็ดขาด เพราะอาจไปทำลายเครื่องหมายที่ลงคะแนนได้ แล้วพับบัตรเลือกตั้งลงในภาชนะ โดยแยกใส่ภาชนะบัตรดี ภาชนะบัตรเสีย และภาชนะบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด เมื่อนับบัตรเลือกตั้งเป็นคะแนนหมดแล้ว ให้แสดงหีบบัตรเลือกตั้งต่อหน้าผู้ที่อยู่บริเวณที่เลือกตั้งว่าเป็นหีบเปล่า ไม่มีบัตรเลือกตั้งเหลืออยู่อีก ในระหว่างการนับคะแนน ถ้าตัวแทนพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เห็นว่าการนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือระเบียบกำหนดไว้ สามารถทักท้วงการนับคะแนนได้ ให้ผู้คัดค้านยื่นคำท้วงตามแบบสส 5/10 ต่อกปน.บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 ผู้ทักท้วงและกปน.ไม่น้อยกว่า 5 คน ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่า 2 คน ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 และในกรณีที่ไม่มีบุคคลเป็นพยาน ให้หมายเหตุไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 ด้วย การทักท้วงให้ทำโดยสุภาพ ไม่กระทำหรือกล่าวโต้ตอบถกเถียงกัน ไม่บันทึกภาพการปฏิบัติหน้าที่ของกปน.และต้องปฏิบัติตามที่กปน.กำหนด หากตัวแทนพรรคการเมืองหรือผู้ทักท้วงฝ่าฝืน ให้กปน.ตักเตือน หากยังฝ่าฝืนอีก ให้กปน.สั่งให้ผู้นั้นออกไปจากที่เลือกตั้ง หรือสถานที่นับคะแนน โดยให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่ง และให้บันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 ทั้งนี้ เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งทุกท่าน หากได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พ.ศ. 2561 และแก้ไขเพิ่มเติม รวมถึงปฏิบัติตามระเบียบ ประกาศ หรือคำสั่งของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือปฏิบัติตามคำสั่งศาลอันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ หากได้กระทำโดยสุจริต ย่อมได้รับความคุ้มครอง และไม่ต้องรับผิดทั้งทางอาญา และทางแพ่ง และทางปกครอง ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์